ฮัลโหลฮัลโหล ครับก็วันนี้มาอัดซิงเกิลที่2นะครับชื่อเพลงว่าเบาได้เบาครับผมเพลงนี้ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่2ของผมแล้วในข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับถ้าเขาไม่กลับมามันดีระดับหนึ่งแต่ว่าคอนเซปต์ของเพลงนี้เราไม่อยากเศร้าแล้วเราอยากเป็นเพลงที่ฟังแล้ว ยิ้มร้องไปก็ยิ้มไป ก็เลยคิดคอนเซปต์ต้องเป็นเพลงที่มีจังหวะขึ้นมานิดนึงทำให้มันแบบ ร้องไปแล้วยิ้มไปอะฮะทุกคนฟังก็สามารถยิ้มกับเพลงนี้ได้
ความยากง่ายในการทำเพลงนี้
ความยากง่ายยากนะ ผมรู้สึกว่ามันยากเพราะมันเป็นซิงเกิลที่2แล้วคือเราอยากให้งานออกมาให้มันดีที่สุดอยากให้ทั้งเนื้อเพลงทั้งดนตรีออกมาดีที่สุดแล้วก็แก้งาน กันบ่อยพอสมควรจนได้มาลงตัวในเวอร์ชันนี้ครับ
พี่ฟลุ๊คมีส่วนในการทำเพลงตั้งแต่เริ่มต้นยังไงบ้าง
สำหรับเพลงนี้ มีส่วนทั้งหมดเลยพูดง่ายๆว่ามันเป็นการควบคุมการผลิตทั้งหมดเลยควบคุมทั้งหมดเลยเราเป็นคนตั้งคอนเซ็ปต์เป็นคนอยากได้แบบไหนอะไรยังไง ส่งทำงานร่วมกับพี่โปรดิวเซอร์ก็คุยกันตลอดเวลาก็ส่วนใหญ่ความคิดสร้างสรรค์ออกมาทั้งหมดก็จะคู่กันตลอดเลยคุยงานแก้งานกันตลอดเราอยากได้แบบนี้พี่เขาแนะนำมาแบบนี้เราก็ปรับจูนกันหาตรงกลางที่เราชอบมากที่สุดทั้งสองคนเพื่อดูแลการผลิตทั้งหมดเลยครับผม ครับพูดถึงเพลงนี้หน่อยคำว่าเบาได้เบาเนี่ยเราตั้งใจสร้างคอนเซปต์เพลงขึ้นมาคือคำว่าเบาได้เบาพูดถึงเนื้อหาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเรารู้จักกับเขาไปจีบเขาแล้วเนี่ยเวลาเราพาเขาไปที่ไหนเวลาเขาไปพาเขาไปเจอกับใครไปเที่ยวไปทานข้าวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะบริหารเสน่ห์อยู่ตลอดเวลามีคนรู้จักเขาตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่กำลังจีบเขาอยู่อันนี้คือคอนเซปต์ของเพลงนี้นะครับ รู้ เราเป็นคนบุรีรัมย์ต้องรอเรือชัดๆรู้ <laughs> ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเบาได้เบานะครับเป็นตัวแทนของคำบางคำที่อยากจะบอกคนที่เรารักหรือคนที่เราจีบอยู่ เบาได้เบาครับ